ทางจังหวัดจันทบุรีค่ะเราได้เป็นเจ้าภาพนะคะในการจัดการประชุมสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยสัญจรภาคตะวันออกค่ะ โดยวันนี้ที่ห้องประชุมโรงแรมบูรบิดค่ะนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านเป็นประธานในการเปิดการประชุมสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยสัญจรภาคตะวันออกนะคะ ซึ่งในการจัดงานครั้งนี้นั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อที่ให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ได้มาร่วมกันในการกำหนดทิศทางและนโยบายในการทำงานเพื่อขับเคลื่อนสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยส่วนภูมิภาคตามนโยบายคนตัวเล็กขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย โดยจะมีการเชื่อมโยงระหว่างผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เพื่อที่จะหาแนวทางในการเชื่อมโยงธุรกิจนะคะให้ชุมชนในแต่ละพื้นที่นั้นเกิดความเข้มแข็งและสามารถดำเนินธุรกิจร่วมกันได้อย่างมั่นคง รวมถึงการเชื่อมโยงการค้าระหว่างประเทศการค้าชายแดนสู่กลุ่มประเทศ เอ อี ซี การประชุมสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยสัญจรภาคตะวันออกในครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นนะคะสองวันด้วยกันโดยวันแรกค่ะก็จะเป็นกิจกรรมในส่วนของการลงนามความร่วมมือเพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี มีช่องทางการจำหน่ายสินค้าทั้งในประเทศและการขายตลาดประเทศเพื่อนบ้านนะคะ มีการออกร้านจำหน่ายสินค้าจากผู้ประกอบการภาคตะวันออกกว่า ห้าสิบ ร้านค้าการสัมมนาให้ความรู้ในการประกอบธุรกิจการหาแหล่งเงินทุนจากธนาคารและการมอบโล่รางวัลสำหรับผลิตภัณฑ์ดีสินค้าเด่นของผู้ประกอบการจังหวัดภาคตะวันออกค่ะ ส่วนในวันที่สองนะคะก็จะเป็นการศึกษาดูงานด้านการพัฒนานวัตกรรมสินค้าเกษตรและอาหารไปเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดจันทบุรีค่ะ โดยการจัดงานครั้งนี้นะคะก็คาดว่าจะได้รับประโยชน์จากการที่ผู้บริหารของสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยนั้นได้มาลงพื้นที่ยังส่วนภูมิภาคมารับทราบถึงการดำเนินกิจกรรมรวมถึงสภาพปัญหาต่างๆความต้องการความช่วยเหลือของสมาชิกสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยในส่วนของภูมิภาคเพื่อที่จะนำไปกำหนดเป็นแผนยุทธศาสตร์และประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขได้ตรงกับความต้องการของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และยังเกิดการเชื่อมโยงการค้าระหว่างผู้ประกอบการในภูมิภาคตะวันออกและผู้ประกอบการชาวกัมพูชาอีกด้วยค่ะ
จุดให้บริการด้านหน้าด้วยนะคะ ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ให้สื่อมวลชนจัดองค์ประกอบภาพนิดนึงนะครับ